วันนี้จะมารีวิวชุดแต่งเอเวอเรสต์กระจังหน้า เอเวอเรสต์ Freeform กันชนหน้า ของ Freeform ชุดนี้ชอบไหม ถ้าชอบทักมาได้ แร็ปสีเขียวมะนาว เหมือนกับเสื้อคนรีวิวเลย คิ้วล้อ เป็นของชุด Freeform เหมือนกัน ล้อแม็ก เป็นของโมฮอค ยาง โยโกฮาม่า แร็ปสีดำครึ่งคัน อัปเกรดไฟ แอล อี ดี มีไฟ แอล อี ดี ตรงกลาง สวยไหม ใส่กันกระแทก ด้านท้าย ชุดกันชนท้าย สีดำ ทูโทน สีเทา สปอยเลอร์ สีดำ พร้อมไฟ แอล อี ดี ชอบไหมสำหรับชุดแต่งที่พาดู ถ้าชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างนะจ๊ะ